สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพี่น้องทุกคน ที่บอลอยู่ที่ เจ้าพระยา วันนี้มานำมาเล่นเปลี่ยนบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลย แต่ว่าแดด มาดูเรือ มานั่งดูเรือ มันก็ลมมันมีลมอยู่นะ ลมวีวี ฝั่งนู้นจะเป็นพระรามสาม เรือลากเอาเรือโป๊นะ มันลากไปเมื่อตะเกียไม่ได้ถ่ายเลย ถ่ายไม่ทันมาไม่ทัน ตรงโน้นน่าจะเป็นสะพานนั้นนะ สะพานพระราม8ไม่ใช่สะพานคู่ขนานพระราม9นะ ตรงโน้นนะมองเห็นนะ มีเคนเหลืองๆหน่อย โอ้มีการ ตึกแหอีกไหม เนี่ยตรงนั้นนะ ตรงนั้นเห็นไหม เขาขวางแหหาปลา นี่จะเป็นเรือลาก เรือลากเรือใหญ่ เรียกเรืออะไรวะ จำไม่ได้แล้ว พามาดูเรือนะวันนี้ ก็ยังแดดอยู่ แดดแห้ง เขาตกปลากันอยู่นั่นเป็นเรืออาหารเขา เรือด่วนมาแล้วเรือด่วนเจ้าพระยามาแล้ว มาแล้วเรือด่วนเจ้าพระยา เดี๋ยวจะพาไปดูเขาตกปลา เอาตีกลับเหรอ มาทางนี้ตีกลับเหรอเออไม่ได้เข้า มีท่าเรือเหรอ เมื่อมาเปลี่ยนบรรยากาศ ไม่เคยมาแถวนี้ ก็เลยมาดู ใส่หมวกก่อน มันแดดมากเลย แดดร้อนมากเลย มาตอนแดดๆเนาะ จะมีดอกไม้เขานะ ดอกอะไรวะ มีปลาด้วยเหรอ มีที่ถ่ายรูปด้วย ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่คืนน่าจะเป็นไฟนะ ไม่ใช่ไฟเนาะ เขาจะเอาฝาขวดน้ำอะ ฝาขวดน้ำมาทำเหมือนกับซุ้ม มีการก่อสร้างครับ ทำการก่อสร้างกันเลย ถ้าเป็นยามเย็นอากาศแดดร่มลมตกมันน่าจะดีเนาะ อากาศเย็นๆ แบบนี้น่าจะดีมาก สวน 15 นาทีครับ นี่ไง สวน 15 นาที พื้นที่ส่วนบุคคลเหรอวะ ให้มันสวยแบบนี้เลย ทำแบบเหมือนญี่ปุ่นเลย เป็นทางเดินไปตรงเนี้ย เป็นเรือ เรืออาหาร เรียกเรืออะไรวะ เรือสำราญบุฟเฟ่ต์บอก ข้อยก็บ่จัก เขาเรียกเรืออะไรไม่รู้ ตอนนี้พนักงานเขากำลังเตรียมของขึ้น พี่เขาตกปลา คนตกปลาด้วย ตึกสูงสูง บ้านเราไม่มี บ้านเรามีแต่ทุ่งนา ตอนนี้อากาศเย็นๆ นะ นอนอยู่ที่ร่มไม้ เนี่ย เมื่อกี้เดินมา แบบนี้เลย สีแดง โอ้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบพระคุณค่ะ